สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่ม ยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บของเราเป็นอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้เลื่อนมาตรงคำนี้นะครับ TikTok อันนี้นะครับ ถูกใจคลิปวิดีโอนะ ให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ปั๊มวิวขึ้นไวมากนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4742 นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผม
แล้วก็คัดลอกลิงก์
ใจเพจบวกติดตาม
ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 1,000 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้านี้ด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดวิวขึ้น ครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 4 นาทีนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ จะปั๊มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ